สวัสดีค่ะ พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้แม่บันสิพามาทำวิธี เก็บอึ่งไว้กินนานๆค่ะ เราก็สิตักทรายใส่เนาะค่ะ ให้เขาอยู่กับทรายเขาก็สิได้บ่เกาะไว้ขอบข้างเนาะค่ะ จ้า คันเราบ่เอาทรายใส่เนาะค่ะ เขาก็ขึ้นมาเกาะ เกาะบ่เกาะซื่อๆเด้อค่ะพี่น้อง เขากัดเชือกแม่บันขาดพร้อมเด้อค่ะ ที่เป็นตาข่ายเนี่ยค่ะ เกาะขาด แม่บันก็เปลี่ยนอันใหม่ แม่บันก็เลยเอาทรายใส่เนาะค่ะ ทรายใส่ให้เขาบ่ได้เกาะ เขาก็สิอยู่ดีเนาะค่ะ ให้เบิ่งว่าระหว่างใส่ทรายกับบ่ใส่เขาสิอยู่แบบใดเนาะค่ะ หมู่เพิ่นขายน่ะจ้ะพี่น้องเพิ่นได้ขาย แต่แม่บันเอามาวางไว้บ่ได้ขาย บ่ได้ขายก็บ่งึดดอกเนาะค่ะ เอาไว้ถ้ากินดีกว่าเนาะค่ะ ดีกว่าเราไปหาซื้อเพิ่นเนาะค่ะ ตักใส่จนกว่าสิ พอดีล่ะค่ะ เที่ยเขา เพราะว่าเขาต้องมุดลงไป ใส่สิสมควรแหน่เนาะค่ะ เดี๋ยวเขาก็สิ มุดลงไปค่ะ ตักใส่อีกจักหน่อยค่ะ เขาสิเกาะขึ้นแม่แม่นเสียพี่น้อง กัดขาดได้เนี่ยค่ะ อย่ากัดขาด แม่บันขาดไปอันนึงแล้วค่ะ ความฉลาด เห็นว่าเป็นอึ่งเขาก็ฉลาดอยู่เด้อค่ะ เขาสามารถกัดขาดค่ะ เพราะว่าอันนึงแม่บันเปลี่ยนใหม่แล้ว แม่บันตะกี้บ่ทันได้เอาขี้ดินใส่เนาะค่ะ แม่บันก็เลย ก็เลยเอาขี้ดินใส่ใหม่ แล้วก็เอาเปลี่ยนผ้าใหม่ นี่จ้ะ เพราะปีที่แล้วแม่บันเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ กินได้โดนค่ะ วิธีเก็บก็คือเอาไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้าเราเอาใส่ในน้ำมันก็สิบ่คือปลาเนาะค่ะ ขนาดปลาเขาเขาอยู่กับน้ำเขายังตาย อันนี้เขาอยู่กับดินเท่านั้นนะคะ ถ้าดินมันแห้งเราก็เอาน้ำพรมๆ พรมให้เขาอยู่ ให้มัน ให้มันชุ่มอะค่ะ บ่ให้เปียกเด้อค่ะ ให้ชุ่มซื่อๆ แต่ว่าขี้ดินทรายนี่เขาสิอยู่ดีเนาะค่ะ จ้ะพี่น้อง ถ้าเราย้าน มดขึ้นเนาะค่ะ มดที่ขึ้น มดบ้านแม่บันมันหลาย บันก็จะเอาชอล์กขีดไว้ ขีดให้มันอยู่ในกลาง กลางชอล์กเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ เขาถ้าเขามีดินเนาะค่ะ เขาสิบ่ขึ้นมาขึ้นมาเกาะนำหมู่นี้เนาะค่ะ ปกติเขาสิมามาเกาะนำขอบข้าง เพราะเขามีดินให้อยู่แล้ว เขาก็บ่เขาก็บ่ขึ้นแล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะ เขาเขาไปอยู่ในดินเขาแล้วนะคะ เป็นวิธีที่เก็บอึ่งไว้ถ้ากินนานๆเด้อค่ะ คันมันมันมีมด มดขึ้นไปกวนเขา เขาก็ขีดชอล์กไว้ค่ะ รอบกะมังไว้เนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ ขีดชอล์กอ้อมไว้เนาะค่ะ อยู่ดีแล้วพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เขาอยู่แบบน่ารักน่ารักเลยเลย เขามุดลงแล้วค่ะ แม่บันจะเปิดให้เบิ่งเด้อค่ะ เขามุดลงค่ะ เขาบ่ขึ้นมาเกาะขอบกะมังแล้ว ปกติเขาสินี่เขากัดได้เด้ค่ะ กัดเชือกเล็กๆนี่เขากัดได้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ค่ะสำหรับคลิปวิธีเก็บอึ่งไว้ถ้ากินนานๆเนาะค่ะ คันท่านผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่บันเนี่ยเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้กับแม่บันก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้แม่บันเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้แม่บันก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ